โอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับรถ รถชัยวัฒน์ด้วยนะผมก็ รถหล่อภาคกลางครับผม ก็มาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะผมก็มาโรงแรมไดมอนด์ ถ้าภาพไม่ชัดผมขอไปด้วยนะผม ตัวนี้นะครับ รถหล่อครับผมก็มากัน น่าจะห้าคันนะผมก็จอดฝั่งนี้สามครับแล้วก็จอดอีกฝั่งหนึ่ง สามคันครับผม นู่นครับ จอดด้านหลังอีกสองนะผม จะมืดหน่อยนะผม นี่ครับ โรงแรมไดมอนด์นะผมโรงแรมไดมอนด์พลาซ่าสุราษฎร์ธานีครับผม ผมว่าน่าจะไม่ชัดครับ นี่ครับโรงแรมไดมอนด์นะผม